ฮัลโหลจ้า พ่อใหญ่ฮีโน่รับออเดอร์คนสวยแน่จ้า <laughs> จ้า น้ำสไลด์แดง5 ขวด บุญมาฟาดโก5 ขวด บุญมามิกฟอส5 ขวดBI สตาร์เด้ออีก3 กล่อง ส่งร้านยายแมวจ้า จ้า ลูกค้าจ่ายเงินหมดแล้ว จ้า จ้า บ๊ายบาย สินค้าบุญมานี่ก็ขายดีเนาะ พ่อใหญ่ฮีโน่รับเละเลยว่ะ ครบ
เซ็ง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 
เอา
หงุดหงิด
เป็นอีหยังนี่เม่นบ่มาบ่
คนสวยอารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย นั่นเด้เลอฟ้า
เลอฟ้านี่บ่
เออ อยากได้อยู่บ่
อยากได้อยู่
0856471234เขามาส่งฮอดหม่อง เอาอยู่บ่สิโทรสั่งให้
เอาอยู่
โทรจากพ่อใหญ่ฮีโน่หากระว่างสายวังยานี่
กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งนะ
เออ
เป็นอีหยังคืออารมณ์บ่ดีแท้
เอ้ยไปสมัครงานกับไอ้เก๋มา ไปกรอกใบสมัครออนไลน์เขาสมัครเขานัดไปมื้อนี่
ไปขายประกันน้ำเล่าน่ะ
เออ
มื้อนี่
มื้อนี่เนี่ยเบิ่งสุดได้เป็นหยังนี่
เออใส่ชุดงามตัวละเนาะเป็นจังไดล่ะได้คุยกันอยู่บ่
บ่ยังบ่ได้คุยอยู่ เขานัดสัมภาษณ์บ่ายโมง ไปแต่9 โมงพุ่น
เจ้าไปอีหยังแต่เช้าแท้ยายอันนี้
ก็ย่านบ่ได้นี่ล่ะ ย่านบ่ทันหมู่
เออ
ฮ้อนก็ฮ้อนแดดฮ้อนบักคักเปื่อยเบิดแล้วนี่เครื่องสำอางนี่
อยู่โดนปานนั่นก็มีคนผ่านไปผ่านมาเห็นอยู่บ่ล่ะ
มันก็เห็นอยู่เขาบ่เว้านำจักคำ
เออ
นั่งท่าจนฮอดบ่ายโมง
พี่เก๋ได้ออกมาหาบ่
บ่มันบ่ออกมาจักเทื่อ
บ่มีไผออกมาหาเจ้าเลยนี่
มีอีหนึ่งมีอีหนึ่ง
เออ
เปิดประตูออกมาเฮ็ดหน้าอยู่แพ้แว่
แพ้แว่อยู่
เออ
เว้านำกันบ่ล่ะ
มันก็ปิดประตูปึ๊ก เข้าไปหายจ่อย
บ่เว้านำจักความนี่
บ่เว้านำเลย
เอา
ก็นั่งท่าอยู่หั่นแล้ว
เป็นจังได๋ล่ะบาดที่นี่คือบ่มีคนคุยนำ
ศูนย์อยู่หั่นแล้ว ย่างไปประตูบัดทีนี้ เห็นป้ายอยู่เมืองเคิง
ป้ายอยู่ในประตู
แม่น
ว่าจังได
ก็มันบอกว่า เลื่อนพะนะ
เลื่อน
เออ
เฮ้
ติดป้ายไว้
ป้ายอยู่ในประตู
แม่น
โอ้ย ยายอันนี้
แม่นหยังล่ะ
ป้ายน่ะในประตูน่ะ เขาบอกให้เจ้าเลื่อนออกแล้วก็เข้าไปทางใน
ฮะ ประตูเลื่อน
เออ ประตูมันเลื่อนออก บ่แม่นว่าเขาเลื่อนนัดเจ้า
ว้าย โทรหาอีเก๋ก่อนเด้อบัดนี้ มันอยู่ไสวะ ห่ามึงเอ้ย ประตูเลื่อนมันก็บ่บอกกู มันเป็นจั่งใดบัดนี้ ฮัลโหล ห่ามึงเอ้ย
เจ้าของบริษัทก็เดอๆ ดาๆ พนักงานก็ปึกปึก รอดเนาะบริษัท